ฝนมาแล้วทุกคนขับหนีฝนก่อน ทุกคนแซด แซดกลับเลยจ้ะ ฝนจะมาแล้ว ดูดิกำลังแซดนะครับทุกคน <laughs> นี่มีเรือลากกลับหนึ่งลำนะคะ เครื่องน้ำไม่เวียน สุดยอดเลยค่ะทริปนี้โห
ครบทุกรสชาติ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง mintmintchannel นะคะ วันนี้เราก็มากับแก๊งอีกแก๊งหนึ่งนะคะ แก๊งใหม่ วันนี้เยอะมาก เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ อ๋อ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs>
ถ่ายรูปด้วยกัน
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่แรงบันดาลใจที่
<laughs>
ให้พี่ให้ไหมว่าเดี๋ยวมันย้อนแสงป่ะให้อยู่
ใช่
ได้นะ
1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ปกติป่ะ
มันทับอยู่ป่ะ
แสดงว่า เวลาตอนแรกมันต้องวางดีๆหน่อย
อย่างนี้ก็ได้
แต่มันใช้ได้อยู่ครับไม่เป็นไร
แล้วมันแข็งพอยัง
พอแล้วครับพอแล้วครับตึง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 ก็พอแล้ว อ๋อ
ต้องหมุนก่อน
ที่ผมบอกมันต้องกดขึ้นมาให้มันขึ้นลอยนี้ก่อนนะไม่งั้นเราสูบมันจะลมจะดันออกหมดเลยเราไว้ปล่อยลมเรือนะครับ พวกผมยังไม่ดับเครื่องน้องดับเครื่องยัง
ยังมั้ง
ไม่ดับแล้วน้องแค่
เสร็จแล้วดิ น้ำหมูมาแล้ว น่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เสร็จแล้ว อ๋อลำนี้ยกไปแล้วค่อยเกาะเครื่อง ยกลงไปแล้วค่อยเกาะเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เครื่องยกไปเครื่องยกไป ที่สองสองเนี่ย วันนี้ไปหากรเยอะ
<laughs> สนุกสนุก
ส่วนมากคือสอง ครับสอง ว่า
ขากลับนี่ต้องมานั่งรอเขาแล้วเนี่ย ใส่ล้อพอลากขึ้นได้อยู่
ใช่ค่ะใช่ล้อง่าย
มันลื่นเลยนะเมื่อวานน่ะ
ใช่ค่ะ
ลื่น ถ้ามาตอนน้ำลงก็ เอาไว้แอบลง
<laughs>
วันนี้ขอให้มันหมานะคลิปนี้
ขอบคุณครับ ไม่ไหวยอมวันนี้ยอม พรุ่งนี้น้าออกไปเนี่ยออกกับแถวไม่ออกไม่ออกเหรอ เมื่อวานอะมันจังหวะไม่ดีด้วย พอเราแบบพอเจอฝนใช่ไหมพอออกไป
วันนี้นะคะ เรามาลงกันทั้งหมด7ลำนะคะทุกคน นี่ลงไปจอดแล้ว2ลำ วันนี้มีผู้หญิงมาด้วยนะคะ
แข็ง
<laughs>
เยอะนะเนี่ย
อันนี้2ลำนะคะ3ลำ4นะคะ5 6ลำ แล้วก็7ลำ นี่
มีลากด้วยมีลากหัวระเบิดด้วย
<laughs> ไปกันหลายคนไปหลายคนสนุกดีค่ะ
รอบหน้าต้องนัดกันไปลงเกาะแล้ว
10 โมงนะ
ใช่เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน วันหลัง
ทุกวันเลยแต่ว่าดูแบบว่ายิ่งกว่าดูซีรีส์ดูแล้วดูอีกโอ้โห
อันนี้กลับเลยอันนี้กลับเทพวันนี้เลยป่ะ
ใช่ค่ะเลิกก็กลับเหมือนกัน
ขับรถกัน
พรุ่งนี้ทำงานแล้วหยุดมา4 วันแล้วทำงานแล้ว
วันนี้แบบอากาศดีนะทุกคน ท้องฟ้าโปร่งมาก
สบายเลย
สามัคคีคือพลังค่ะทุกคน ไปแล้วหนึ่งลำ
เขาอยู่ในทะเลก็ลำไม่ใหญ่นะ พอทำไมอยู่ในทะเลนะ
น้ำเย็นนะไม่เหมือนเมื่อวานเลย
โอ้เมื่อวานน้ำอุ่น
เดี๋ยวน้ำไปนั่งหน้าไป ปวดหัวปวดหัว อะไรเนี่ย
<laughs>
ออกมาแล้ว
อ๋อมันยังไม่ได้ตั้งเลยอะค่ะแต่ เดี๋ยว add ไล กันไว้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวทักมิ้นมา ID Line ค่ะ
เหมือนกัน ตาลายหมดแล้วดิเมาแดด
วันนี้มิ้นบอกไม่ยอมไม่ใช่เหรอ
ไม่ยอมเดี๋ยวจะมาคืน
ไปมีความสุขกันหมดเลยนะ เดี๋ยวก็ไปนั่งร้านกาแฟแล้ว
เบาหวิว <laughs> เบาหวิวเลย เบามากค่ะเครื่องซูซูกิ5แรง อันนี้มันหนักเท่าไหร่อะคะ
นี่น้ำหนักมันน่าอยู่ประมาณเกือบ30อะครับผมประมาณนี้
เบามาก <laughs> โทมัสุหนักมาก
เรา บอกให้ต้องยก2 คนน่ะ
ใช่ค่ะ หนัก
แต่ผมก็อยากได้นะมันเครื่องมันแรงดีอะ
ใช่ค่ะ มันเท่ด้วย
แล้วมันไปดีมันแบบ4-5 คนนี่มันไม่
ใช่ค่ะ ไปนู่นแล้วหนึ่งลำ สอง <laughs> ไปแล้ว3ลำทุกคน มาแล้ว น้ำหมู น้ำหมูสายบิน น้ำหมูสายบิน <laughs> ใส่ซิ่งก็ใส่ซิ่ง
มาวันนี้แก้ตัวครับวันนี้แก้ตัวเมื่อวานเนี่ยมีได้อยู่คนเดียว
เอาถังน้ำมันใส่ไปแล้วเหรอ
ไหนแล้ว เอาไว้ข้างหน้าเลยถังน้ำมัน
จริงเราลงที่หลังก็ได้นะฮะเขาลงก่อน
เอ้ยเดี๋ยวก็ปิดนะบางที
ไป
กลัวหาง
ขึ้นเลยไหมเนี่ย มาใกล้ได้ดิ โอ้ ไป ขึ้นเรือแล้ว ข้างหลังกำลังลงมานะคะ โอ้ไม่ขึ้นอ่ะ ตอนนี้เต็มทะเลเลยนะคะเรือยาง ข้างหลังอีกลำหนึ่ง ทอดแมสมา
หัวเรือออกเลยครับ หัวเรือออก พี่หมุนข้ามหัวเรือไว้ผมหน่อย ข้ามหัวเรือ
ไต่เราขึ้นฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ เราขึ้นฝั่งนู้น ขึ้นมา ขึ้นมา <laughs>
ไปน้องโม น้องโมไปเลยไป
เต็มทะเลเลย
เอาบินโดรนรอนะ
มาเร็ว ขึ้นดิ
พี่ครับ พี่รีบสตาร์ทเลยนะเดี๋ยวเพื่อมันไหลเข้าสตาร์ทไปก่อน อ๋อโอเคไปงั้นไป
ไปขึ้น ยูฮูยูฮู ยูฮูสนุกไหมไต่ กว่าจะได้ลงกี่โมงว่าเที่ยงแล้วเนี่ย
เลยครับ มาเลยครับนะ
<laughs>
แล้วน้าเขายังไม่มาเหรอ มาแล้วนะ
เขาไม่ลง
เนี่ยแกลงคนเดียว
<laughs> ดูน้ำหมูดิ
ครับครับ เดี๋ยวผมขอบินโดรนแป๊บนึงนะ <laughs> เดี๋ยวขอบินโดรนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวบินโดรนไปด้วย
วันนี้นะคะ มีมือใหม่มาหลายคันหลายลำเลย แล้วเรือก็มีปัญหากัน
ไป
แล้วก็จอดแก้ไขกันไปนะคะทริปแรกของทุกคน
ไปนะวิ่งออกเสานู้นเลยปะล่ะ วิ่งออกเสา
<laughs> น้ำไม่ เออ
พุ่งอยู่
พุ่งอยู่
ได้นะพี่โอเบาต้องกลับไปต้องดูนะ น้ำพี่โอเบาอยู่
ไป ต้องให้เขาขับตามเรามาเร็วๆอ่ะ วันนี้ก็จะดูแบบวุ่นๆนิดนึงนะทุกคนมือใหม่ทุกคนเลยเนาะ
มือ
เราก็ช่วยกันนะคะ
ไม่ครับ ใช่
เพราะว่าทุกคนก็ยังไม่มีประสบการณ์หรอกเราก็เคยเป็นเหมือนกันแบบเนี้ย
ใช่
แก้กันไปเดี๋ยวก็รู้นะคะ
ไม่ต้องซีเรียสครับไปน้องนุกกัน
ใช่ไปหนุกๆ วันนี้อากาศดีด้วยนะไม่เหมือนเมื่อวานถ้าเมื่อวานก็เละอะ
เนี่ยนานี่สองคนนี้มาเขารออยู่เนี่ย
ใครอะ
พวกน้ำหมู
อ๋อที่เขาไปเลี้ยงอารูนะ
มีเพื่อนน้ำหมู รออยู่สองคนนู่น
เขาให้เขาอ้อมทำไมเนี่ย เขาไปข้างในมีเชือก เข้าไปข้างในทำไมมีเชือกอะ
ได้กันไหมครับ <laughs> ตกหมึกเหรอครับ อ๋อตกปลาเล่นอ๋อ
อ๋อ
อันนี้เพื่อนน้ำหมูปะใช่ปะ ไอ้เพื่อนพี่หนูใช่ไหมครับอ๋อโอเคครับครับ
ไป เป้าหมาย
โอ้ยวิ่ง
วิ่งวิ่งช้อนให้ไหม ช้อนให้มา
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยตัวเข่าเป้า
ได้กระดอง
ยอดเลยครับ
มาว่ะ
กินลู แป๊บนึงนะ นาเอสเขาเอากระดองมาอีกแล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโหจะติดหินแล้วเนี่ย
มาว่ะ เฮ้ย เฮ้ สุดยอดเลยอ่ะโอ้อะไรไม่รู้อะนะ โอ้โห
ยอดเลยครับนะ ไปตีต่อ
พวกร้องอย่างเงี้ยพวกร้องอย่างเงี้ยว่าแล้วอะไรหนักๆโอ้
ตัวที่มันจับของเขาเปล่า
เฮ้ยนะ
เอ็นมาอีกแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ย
โอ้ ตีมานี่เร็ว เฮ้ย อะไรอะกระดองเฮ้ยกระดองหินวะ
อะไร ปั้นมาดิกระดองเมา
กระดองกระดอง
กระดองกระดอง กระดองอีกแล้ว
เชิญมาเชิญมา
เฮ้ยหันไปทางนู้นน่ะ ไม่ใกล้ไม่ใกล้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่สัตว์อุ้ยรุด
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
หลุดอ่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
หลุด
โอ้ตัวใหญ่ด้วยเหี้ย
ว้าวว้าว
โคตรใหญ่เลยเมื่อกี้ โอ้ต้องมีโลกว่าแน่นอน ต้องมีโลครึ่งอะเมื่อกี้ โอ้น่าสิ ผมปรับเบ้ไปไงเมื่อกี้ ยกขึ้นเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ผ่านแล้วผ่านแล้ว อ่ะเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยเข้ามา โอ้
เฮ้ยมาแล้ว
ย โอ้ยอดเลยครับนะ
มาแล้ว
เฮ้ย มัน
มันรัดสวิงอยู่
รัด เขาติดนกเขาติด
โห ก็จะมา
โหนะ โหทุกคนเมื่อกี้ได้กระดองตัวต้องมี
นี่
โลครึ่งกับ2 โลหลุดอะ ให้วันอัดอยู่ป่ะเมื่อกี้ตอนแรกที่
อัดดิ
เหรอ
หลุดไปต่อหน้าต่อตาเลยแหละ มาแล้วปลดล็อกแล้ว
ปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้ว
พอจะมา
ไป
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยเลยเหรอ
2วันเลยอะ
ไปเดี๋ยวก็โดนมึกอีกครับ ไปเจนตัวต่อไปครับผม โอ้ให้กำลังใจโปรมิ้นด้วยครับ subscribe ด้วยครับ
เออ ใช่
<laughs>
<laughs>
ตีจนเหนื่อยโตขึ้นจนร้อง
ตีจนเหนื่อย ตัวแรกก็มา
<laughs> ไปเจอตัวต่อไปครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โปรมิ้นครับ
มาแล้วลูกหมึก เฮ้ย อีมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่ง เออ ให้มันมาได้อย่างนี้ดิ โอ้ เมื่อวานก็ไม่ได้ วันนี้ขอเถอะ
ยอดไปเลยครับนะ
ฟันปลาอีกแล้ว
เดี๋ยวรอเจอตัวต่อไปครับ
ครับ มาแล้วอ่ะโปรมินกลับมาแล้ว
เฮ้ย
โปรมินกลับมาแล้ว
โอมินว่ะ ยอดว่ะ
ยอดว่ะ
โอ้ ไซส์เดียวกันเลยว่ะ
วู้ฮู้
ไซส์3 นิ้วเลยเนี่ย <laughs> โอ้
วันนี้ต้องมาทวงความแค้นนิดนึง
ทวงความแค้นนิดนึง
เมื่อวานแม่งไม่ได้เลยสักตัว โคตรเวอร์อะ
เฮ้ยแต่ไงแต่กันได้กระดองไปแล้วนะวันนี้ เอ้ย ศึกมันยังไม่จบศึกมันยังไม่จบศึกมันยังไม่จบ
ยกให้ได้มาเยอะแล้ว ได้มาเยอะแล้วให้ไต่ได้มั้ง
เหยียดมือนะสุดยอดอ่ะ
<laughs> ใส่เขาหมานเกิน
นี่ครับ แก๊งๆเราวันนี้ลอยกันอยู่
ชิวๆ
ตกจูนชิวๆวันนี้
ตอนนี้เหลือแต่สีแดง3ลำ
เดี๋ยวสีแดง3 ลำแล้ว
สีฟ้ากระจายกันไปแล้วนะคะตอนนี้
สีฟ้าหนีไปตกปลาแล้วครับ หาหมึกไม่เจอ
<laughs>
เฮีย
นะ อะไรครับนะ
เฮีย
โอ้
ปล่อยซึมนานไปหน่อยครับ
ติดหินค่ะหินเอาไปกินแล้วค่ะ
โอ้
โอ้ทุกคนตอนนี้นะคะลมตึงมาก หน้าตึงมาเลยนะคะ อันนี้เราย้ายหมายกันเข้ามาข้างเกาะแล้ว ตรงนี้มันเย็นสบายลมพัดชิวๆนะคะนี่ ตกกันชิวๆไปเลยวันนี้
เฮ้ยอ้วนติดอะไรอะติดหินป่ะ
ติดหมึกเมา โธ่ <laughs>
ติดน้ำสาบนี้
เอาอีกแล้วไต่กูมาอีกแล้วใหญ่อีกแล้ว สวิงไหม มาอีกแล้ว เฮ้ยเอาไปไหนอะ <laughs> โอ้ย เฮีย
ลองติดหินอยู่อ้วน
เออดิ
เย้
ติดไปแล้วแหละ
สวยงามครับ
<laughs> ติดไปแล้วแหละ ยัง อยู่ ฝนมาแล้วทุกคนขับหนีฝนก่อน
มีฝน
ทุกคนแซดกลับเลยจ้ะ
มีฝนเลยล่ะต้องไปหาฝน
ฝนจะมาแล้ว ดูดิกำลังแซดนะคะทุกคน <laughs> ฝนยังพุดอ่ะ โตขึ้นอะโตขึ้น
อันนี้นะคะก็เป็นภาพที่มินไม่ได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ให้ดูนะคะ เป็นภาพที่พวกเราประชนภัยกันแบบสุดๆฤทธิ์เลยทุกคน คือมินหันไปเห็นเรือนะลำนึงนะคะ หายไปนะคะ ระหว่างที่เรา รีบขับกลับกันนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าหลบฝนนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ทันนะคะ เพราะว่ามีเรือนะลำนึงก็คือเรือน้าหมูนะคะ เขา เสียนะคะ เขาบอกว่าเครื่องมันเป็นอาการแบบว่าวูบลงไปเลย เครื่องดับไปเองนะคะ พวกมินก็ได้ทำการแบบว่าวนเรือกลับไปดูกันทั้งหมดเลยนะคะ ยกแก๊งเลยนะคะ ก็ไปเจอเรือน้าหมูแกเกยตื้นอยู่ข้างเกาะนะคะ เกยตื้นเกยหินอยู่ แบบว่าสตาร์ทไม่ติดยังไงก็ไม่ติดนะคะ แล้วแบบพวกเราก็แบบช่วยกันเต็มที่เลยทุกคน คือแบบไม่รู้จะช่วยยังไง คือตอนนั้นแบบฝนแบบก็มานะคะ คือโอเคเปียกก็เปียกนะคะ แล้วแบบเรือทุกลำอ่ะ คือพายุมันมาใช่ไหม มันก็แบบมีคลื่นใหญ่ทุกคน มันก็ซัดพวกเรา4ลำอ่ะ เข้าเกยตื้นทุกลำเลยนะคะ แบบ ยังไม่ทันได้ยกหางกันเลยนะคะ ยกหางเครื่องขึ้น แล้วแบบเครื่องก็ไปติดอยู่ตรงหิน คือแบบจังหวะนั้นคือแบบว่า กลัวเรือหางกลัวเครื่องหางหักมากทุกคนคือคลื่นมันซัดแรงมาก ก็คือก็ได้ภาพตามที่ทุกคนเห็นนะคะ อันนี้เป็นภาพที่พี่เจนะคะ ได้ถ่ายเก็บไว้มินก็เลยขอเขามานะคะ เอามาไว้ลงให้ทุกคนได้ดูนะคะ คือมันผจญภัยกันสุดๆจริงๆค่ะทริปนี้ก็ภาพตามที่เห็นเลยค่ะ GoPro อัดไม่ได้เพราะว่ามันชุลมุนมากๆทุกคน เอาชีวิตรอดกันนะคะ กลับมาถึงฝั่งกันปลอดภัยนะคะ
นี่มีเรือลากกลับหนึ่งลำนะคะ เครื่องน้ำไม่เวียน สุดยอดเลยค่ะทริปนี้โห
โอ้โห ครบทุกรสชาติ ไม่รู้จะ
โอ้ย
อธิบายอะไร
เราท่ายคนไปลำนู้นแล้ว แต่เราเข้าฝั่งกันก่อน คนขาวนี้เราผจญภัยกันแบบว่าสุดยอดมาก สุดยอดไหมน้าหมูวันนี้เป็นไง
โอ้ยคุ้มครับ
โอ้โห สุดๆอะ
สุดๆเลยวันเนี้ย
แบบ
โอ้เกือบไม่รอด
<laughs>
ไอ้หมูบอกแล้ว
สุดยอดเลยวันนี้
ไอ้หมูบอกแล้วว่าผมเจาะผิด
<laughs> อันนี้กำลังเอาเรือขึ้นกันแล้วนะคะ เจอทั้งฝน เจอทั้งลมพายุโอมาหมดเลย แล้วก็มีเรือหนึ่งลำนะคะนาเจ เรือนาเจคือน้ำไม่เวียนเครื่องนะคะ
ออกไหม
เครื่องควันขึ้นมาก
ฮะ ออกไหม
มินก็เลยลากกลับมา แล้วก็มีไปติดหินกันอยู่แบบไปช่วยน้าหมูนะคะ เขาเรือติดตรงโขดหินเลยอะ แบบข้างเกาะอะ เพราะว่าเครื่องแกเหมือนดับนะคะ วูบดับไปเลย
รู้ไหมจ๊ะไม่น้ำออกดีปกติยัง ไม่ ปกติน้ำมันร้อนไหม ไอ้ปกติมันต้องปี๊ดเลยนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราช่วยกันเก็บของก่อนนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์กันว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้าง
ไอ้น้อยน่ะไปเรื่อยไอ้นั่นที่หลังเอา
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกหินมากเลยนี่ทริปแรกในชีวิตพี่ทำไมมันต้องเจออะไรอย่างนี้
ฝึกความแกล้งอะ
นี่ทริปแรกของพี่เลยนะเนี่ย
สนุกครับสนุกแบบนี้สนุก
ไปชมโขดหินเล่นเลย
ผมมาพายคายักเนี่ยเจอแบบเนี้ย เกาะกลุ่มกันยังไงก็เข้าพายไม่เข้าแล้วต้องปล่อยจนฝนหายอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าไม่เมาไม่เมาสักแป๊บ
ออกไป 3-4 โล
อ้วกอ้วกอยู่ข้างๆอ้วกเสร็จนอน
แล้วฟื้นไหม
ฟื้น
โอ้ยยังดียังดีบางคนไม่ไหวเลย
ช่วงบ่าย
ไอ้น้องคนนั้นอ่ะที่คุยอ่ะ นั่นทั้งวันอ่ะถามมิ้นเนี่ย ปุ๊บตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรก
ไม่ไหวอะกลับฝั่งก่อนเลย
ยันขึ้นยันเย็นน่ะ
ก็มาดูคลิป mintmintchannel ดูเกือบทุกวัน ทำไมไม่เป็นเหมือนในคลิปเลยอ่ะ <laughs> ทำไม
มัน
วันนี้มันพายุพอดี
ต้องเนี่ยมันต้อง หมดนี้พอดีละที่เดือนนี้ฝนน่าจะหมดแล้ว
คนคะวันนี้นะคะ ก็ฝากช่อง mintmintchannel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย วันนี้คือแบบว่าสุดจริง
ชุ่มฉ่ำจัดอะครับ
ๆ สุดจัดอะ
โอ้
พามือใหม่มาผจญภัย สุดๆไปเลยอะเนอะคือแบบโห ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้อะ
อุบิเหตุ มันอุบิเหตุหลายรอบจัดวันนี้ อุบิเหตุเยอะจริง <coughs> ไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ไม่ได้อัดไว้ให้ดูด้วย
วันนี้หมึกเราก็ได้ไม่น่ากิโลนะเพราะเราขับกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ได้
มาขับเรือเล่น